โอ้โหต้องบอกว่าโคตรมันโคตรเดือดละครับสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนโอ้บุรีรัมย์โดนนำนะครับสองครั้งสองคาแต่ว่าด้วยความสุดยอดและความแข็งแกร่งนะครับมาได้เรื่อยๆมาได้ตลอดละครับโอ้โหต้องบอกแล้วครับว่างานนี้ชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สองมันแน่นอนเดือดแน่นอนครับทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาคุยกันหลังเกมนะครับในการชิงแชมป์อาเซียนหรือว่าโชปี้คัพในระดับสโมสรละครับก็ต้องบอกว่ามาโน่เนี่ยทำงานของบุรีรัมย์เนี่ยให้มันยากขึ้นมากๆนะครับสมกับคำล่ำลือจริงๆว่ามือปราบอาเซียนนะเพราะแกทำให้งานง่ายๆเนี่ยไม่ง่ายซะแล้วนะครับในรอบชิงแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยตรงนี้นะครับของทั้งสองทีมว่าหลังเกมเป็นอย่างไรบ้างครับและสำหรับตัวจริงสำหรับทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเอาบราซิลมาสี่ตัวครับแล้วก็เป็นลูกครึ่งอีกสองนะครับเนี่ยฮะตามนี้เลยครับเหงียนฟิลิปนะครับและแนวรับเนี่ยมีต่างชาติก็คือมีโกเมสวิเตานะครับแล้วมีเพนดองนะครับลูกครึ่งฝรั่งเศสแล้วก็อาตูนะครับรวมไปถึงกาฟิเต้อยู่ในแนวรุกนะครับรวมไปถึงทีมชาติเวียดนามอย่างเหงียนควงไฮก็ลงสนามเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจัดเต็มเหมือนกันครับใช้โควต้าห้าบวกหนึ่งแล้วครับมีโกเมียงซอกนะครับเคอร์ติสกู๊ดครับแนวรับนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยใช้ปีเตอร์ซูสนะครับดีออนคูนะรวมไปถึงธีรทรบุญมาทันกับศศลักษณ์ก็ลงด้วยนะครับลูคัสคิสปิมและกิลเยเม่บิสโซลี่นั่นเองนะครับคือเรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งสองทีมนะครับมีอะไรก็ใช้ให้หมดมาโน่โพกิ้งนี่คือมือปราบอาเซียนนะไม่ง่ายนะครับที่จะเจอกับมาโน่ขณะที่บุรีรัมย์ก็เป็นออสมารอสเวียร่านั่นเองนะครับคือเกมเนี้ยในช่วงต้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าดูดูภาพรวมแล้วเนี่ยบุรีรัมย์ดูไม่ค่อยดีนะครับในช่วงสักห้านาทีถึงสิบนาทีแรกเนี่ยเกมต่อแทบจะไม่ค่อยติดเลยนะคือเน้นพยายามที่จะเน้นเพสสูงแต่ว่าพอเพสสูงแล้วเนี่ยทางเวียดนามเนี่ยแกะได้ดีสามารถที่จะควบคุมเกมเอาไว้ได้นะครับแล้วก็พยายามจ่ายออกซ้ายพยายามจ่ายออกขวานะครับคือต้องบอกว่าถ้าดูจริงๆนะบุรีรัมย์เป็นรองนิดๆด้วยซ้ำไปนะครับช่วงสิบนาทีแรกสิบห้านาทีแรกเนี่ยอย่างจังหวะนาทีที่ควงไฮเนี่ยนะครับนาทีที่หกเท่านั้นเองเขาทำชิ่งกับทางกาฟิเต้เนี่ยแล้วก็ทำชิ่งได้ดีด้วยนะแนวรับบุรีรัมย์วันนี้ตั้งข้อสังเกตว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้มองคนด้วยซ้ำไปนะครับคือโฟกัสเนี่ยคอยพยายามที่จะเข้าหาบอลเยอะแล้วก็ไปลุมกินโต๊ะทางผู้เล่นของเวียดนามแต่สุดท้ายเอาไม่อยู่ครับ คือเวียดนามก็มีความคล่องนะครับมีเทคนิคแล้วก็มีวิธีการในการเข้าทำพอสมควรเลยนะเพราะแนวรับเนี่ยเป็นกู๊ดพรรษาอย่างเงี้ยโกเงี้ยไปลุมปุ๊บพอลุมปุ๊บหลุดเนี่ยเกือบเสียประตูครับแล้วเป็นเหงียนควงไฮที่พอหลุดออกมาแล้วเนี่ยต้องไปเช็คแหละว่าล้ำไม่ล้ำยังไงนะครับแต่คิดว่ายังไงก็ไม่ได้ครับยิงไม่ดีด้วยยิงเบาเกินไปนะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับบุรีรัมย์ในจังหวะนี้แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆมันเกมมันเริ่มมัน drop ลงไปกลายเป็นเกมของเวียดนามขึ้นมายกระดับคงอาฮานอยยกระดับขึ้นมาพาบอลขึ้นมาในปากกรอบเขตโทษของบุรีรัมย์ได้หลายต่อหลายครั้งครับแล้วก็อย่างจังหวะเนี้ยคือเลวันโดเนี่ยสับหน้ากันมาเลยนะฮะโอ้โหมีโอกาสได้ยิงแล้วเขาเจาะทางศศลักษณ์ไหประโคนเหมือนมาโน่โพกิ้งทำกันบ้านมาว่าถ้าเจอธีราทรเนี่ยใจเย็นแต่ถ้าเจอศศลักษณ์เนี่ยลุยต่อนะครับเพราะว่ามันโดนหลายทีมันโดนแบบชนิดที่ว่ามาแล้วมาอีกนะครับในจังหวะที่นาทีที่สิบแปดนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคงฮานอยเนี่ยไหลบอลจากเหงียนควงไฮนะครับแทงมาเลยและแนวรับเนี่ยทางฝั่งซ้ายนะหายไปไหนนะครับต้องบอกว่าศศลักษณ์ก็ไม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นโอเคแหละอาจจะเป็นหน้าที่ของพรรษาที่ออกมา cover หรือเปล่าเพราะว่าเติมขึ้นไปพอพรรษาออกมาแล้วทำไมซูดไม่ลงมาช่วยกู๊ดไปไหนเนี่ยคือจังหวะบอลทะลักเข้ามานะครับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยที่สำคัญโกเมียงซอกก็ไม่ได้มาด้วยคือแนวรับเนี่ยปล่อยให้เขามาแบบชนิดที่ว่าสบายไม่ได้อ่านเกมเลยแล้วเสาสองเนี่ยคือโล่งๆอะครับคือเป็นจังหวะที่ควรเสียประตูอย่างยิ่งอะเพราะว่าไม่มีใครไป mark ใครเลยนะฮะหลุดลอยกันหมดแล้วก็โดนจริงๆด้วยนะครับกลายเป็นว่าควงไฮให้วีเตาวีเตาจ่ายให้อาตูนะครับเป็นการเสียประตูที่โอ้โหต้องบอกว่าผิดคาดเลยนะมันโล่งไปไงนะแล้วก็มานาทีที่ยี่สิบห้าครับจังหวะเนี้ยบุรีรัมย์เริ่มดีขึ้นแล้วพอเสียประตูเหมือนกับทางเวียดนามก็แผ่วลงไปหน่อยนะครับพอแผ่วลงไปหน่อยเป็นทีของบุรีรัมย์ครับได้แทงบอลมาดิออนคูนี่จ่ายสวยนะเออและสุประชัยก็ทำได้ดีด้วยพลิกกลับมาหาประตูลองยิงดูครับแล้วก็ทำได้ดีเหงียนฟิลิปนี่ต้องเซฟเลยถ้าไม่เซฟนี่ก็สุ่มเสี่ยงในการเสียประตูนะครับแล้วก็ได้เตะมุมนะเนี่ยแหละจังหวะเตะมุมหลังจากนี้ไปเนี่ยมันส่งผลดีมากๆเลยนะคือเปิดเข้ามาครับจังหวะเปิดเตะมุมจังหวะลูก set piece อะไรเงี้ยผมว่าบุรีรัมย์ก็ยังมีทีเด็ดอยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ธีราทรเปิดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเปิดเข้ามาปุ๊บเข้าหัวเคอร์ติสกู๊ดครับหม่งเข้าไปชนิดที่ว่าเงียบทั้งสนามแล้วก็งงๆกันนิดหน่อยว่าอ้าวมันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะเข้าไปแล้วครับคือทำได้ดีเลยแนวรับของเวียดนามนี้ขึ้นสู้ไม่ได้นะครับขึ้นสู้ไม่ได้หม่งเสียบ โคนเสาไปจังหวะนี้สวยเลยนะครับก็เป็นทีเด็ดอีกอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะเป็นลูกนิ่งแต่ Open Play ยังยังไม่มานะครับก็ธีราทรก็เข้ามาดีใจกับพวกเอ่อเคอร์ติสกู๊ดเนี่ยครับแต่หลังจากนั้นน่ะเกมก็กลับไปนะครับสุ่มเสี่ยงอีกแล้วการเล่นก็ถูกเจาะเยอะมากนะครับบุรีรัมย์ก็ยังไม่ได้กระเตื้องขึ้นมามากสักเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็เป็นศศลักษณ์ไหประโคนครับที่ สกัดบอลผิดพลาดไม่รู้ว่าจะเตะท่าไหน scorpion kick เต้นระบำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะโอ้โหโดนความชุลมุนคุกคิกแล้วเป็นกาฟิเต้ที่พยายามจะฝืนตัวขืนตัวเอาไว้หนีกูดกูดจะดึงจะดึงก็ขืนกลับมาได้และแกก็ยิงเข้าไปครับโอ้โหเรียกได้ว่า ยิงจังหวะนี้เข้าไปเสียบเสาเลยโอ้ฉัตรชัยมองไม่เห็นด้วยมันซ้ายๆขวาขวาชุลมุนกันไปชุลมุนกันมานะครับนั่นแหละฮะก็เลยทำให้โดนขึ้นนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเสียหายเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคือขึ้นนำโดนขึ้นนำแล้วตีเสมอแล้วมาโดนขึ้นนำอีกทีเนี่ยเหนื่อยครับเหนื่อยแล้วก็จะมีจังหวะช่วงท้ายครึ่งแรกอีกจังหวะหนึ่งด้วยนะที่ธีราทรบุญมาทันเนี่ย เหมือนกับว่าแอบแอบมีฝากของขวัญไปให้นะครับแหมไม่รู้แกไปหมั่นเคี้ยวอะไรนะไปสอยข้างหลังครับโอ้ดีนะดีนะลูกนี้เหลืองแต่เป็นเหลืองแก่ๆครับเตือนแล้วนะครับเพราะว่าถ้าผิดพลาดมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเกมหน้ามีปัญหาอีกนะครับก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ให้ได้มากกว่านี้เพราะว่าสุ่มเสี่ยงเพื่อนจะจะโดนเเกมหน้าไงมันไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวมันเกมหน้าด้วยนะครับอ่ะสำหรับสถิติในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยครับโอกาสในการเข้าทำโอกาสในการครอบครองบอลเนี่ย กงฮานอยดีกว่าด้วยซ้ำนะบุรีรัมย์สู้ไม่ได้นะนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับแล้วก็โอกาสยิงเนี่ยทางกงฮานอยมีมากกว่านะครับเกือบสิบครั้งอ่ะโอ้โหเนี่ยตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ ฟรีคิก corner corner ก็ดูดีกว่านะครับ total shot ก็ดูดีกว่าคือต้องบอกว่าครึ่งแรกนี้อาจจะต้องยอมว่าเอ่อเพลี่ยงพล้ำไปเยอะพอสมควรครับกลับมาต่อครึ่งหลังนะครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากครับสุภชัยใจเด็ดหลุดมาแล้วเดี๋ยวคือเบียดกองหลังคือชิงไหวชิงพริบทำได้ดีทุกอย่างแล้วนะครับแต่จังหวะยิงครับแกไปกดเต็มข้อครับแบบเดียวๆเลยโอ้โหน่าเสียดายแล้วก็เป็นฟิลิปเหงียนที่ super save ครับจังหวะนี้คือถ้าถ้าลองแบบต้องบอกนะฮะถ้ามีเวลาคิดอีกนิดนึงเนี่ยนะผมว่าถ้าเล่นทางเนี่ยมีโอกาสสูงเลยแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยพอเบียดชนะแล้วรู้แล้วไงว่าหลุดมาแล้วอะครับแกกดเต็มข้อโอ้โหบอลไปตรงตัวโอ้โหเป็นอะไรที่น่าได้มากครับจังหวะนี้ฮะเสียดายมากครับสุภชัยใจเด็ดครับและช่วงนาทีที่ห้าสิบแปดเนี่ยนะครับเล่นกันไปเเรื่อยๆเนี่ยเอากลับกลายเป็นว่าบุรีรัมย์จะโดน สามหนึ่ง นะครับจากการที่อาตูเนี่ยจ่ายบอลออกขวาครับแล้วแบบมีผู้เล่นของคงฮานอยเนี่ยอยู่ทางด้านขวาพอดีคือจังหวะนี้เป็นอะไรที่แบบน่าเข้ามากจ่ายมาเหลืออยู่คนเดียวแนวรับบุรีรัมย์ก็ประกบตัวไม่ดีตำแหน่งไม่ดีแล้วนะครับแล้วเนี่ยฮะดูฮะกดด้วยขวาออกแบบออกไปไหนไม่รู้เลยนะครับบอลปิ้นทะลักออกไปไกลเลยโอ้โหบุรีรัมย์แนวรับวันนี้หลวมมากครับหลวมมากแล้วมีปัญหาจริงๆครับแต่ว่ายังรอดตัวไปได้ลูกนี้แต่ว่าสุดท้ายนี่ครับบุรีรัมย์ครับมาได้ประตูตีเสมอ สองสอง ครับจากจังหวะยิงไกลของบิโซลี่เนี่ยโอ้โหแล้วทำได้ดีด้วยนะครับฟิลิปเหงียนเนี่ยรับกระชอกมาและมาเข้าทางของซูดแล้วครับมงซ้ำเข้าไปได้โอ้โหโคตรเดือดโคตรมัน สองสอง ครับตรงนี้ดูเดือดจริงๆครับไม่มีใครยอมใครต้องไปตัดสินกันในนัดที่สองแน่ๆครับแบบนี้ฮะอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับติดตามมาได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ